สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เนาะก็เป็นวันยกเสาเอกเสาโทนะครับของบ้านทิติยาเนาะนะครับ เป็นบ้านทรงจั่ว2 step นะครับ จะมี step บนแล้วก็ step ด้านหน้านะครับ อันนี้นะครับเสามีทั้งหมด15ต้นเนาะ นี่นะครับก็ บ้านทิติยานะครับ ได้ยกเสาเอกเสาโทแล้วนี่โอ้แดดร้อนมากเลยนะครับวันนี้ นะครับ ช่างผมก็เข้าหน้างานแล้วนะครับ ช่างผมนั้นได้เข้าหน้างานแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ยกเสาทั้งหมด15ต้นใช้รถเครนยกเนาะ เพราะว่าเสานะค่อนข้างยาวนะครับนี่เนาะเพื่อมีการทุ่นแรงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพาชม หลุมเสาที่เราตั้งไว้ก็คือมีการเท footing รองไว้1ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะเทกบเนาะเดี๋ยววันนี้ไปชมหน้างานกันนะครับผม อันนี้นะฮะ ครับ ก็อันนี้ ช่างเรากำลัง จับดิ่งนะครับมีการจับดิ่งอยู่กำลังขึงดิ่งนะครับ นี่นะครับมีเหล็ก footing เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเงาผมเนาะนะครับ เสาด้านหน้า3ต้นเนาะอันนี้จะสั้นกว่าข้างในนะครับ เพราะว่าเป็นหลังคา2 step นะฮะนี่ นี่นะครับก็ค่อยๆจับดิ่งไปทีละต้นทีละต้นทีละต้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเทกบเสา เนี่ยใช้เหล็ก DB12 ขนาดหลุมกว้าง1เมตรคูณ1เมตรนะครับ ลึก80เซนนะครับหลุมแต่ละหลุมเสาหน้า6ยาว 5.2 เมตรนะครับเสาหน้ายาว 4.7 นะครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ต้องดูแบบนะครับ เพราะบ้านเรามีแบบเนาะเราจะเดาไม่ได้นะครับผม อันนี้ อันนี้ เสามีช่างกำลังตอกหลักเป๊ก เตรียม ตั้งดิ่ง ครับ อันนี้ ช่างเด่นนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม นี่นะครับ หลุมทั้งหมดมี15ต้นนะครับ นี่มาต้นนี้แล้วนะครับ เสาทุกต้นเรามีรู เอาไว้แล้วนะครับ เราไม่ต้องเจาะเนาะเวลาเราสั่งเสา จะต้องมีรูไว้นะครับไม่งั้นเราเสาเราจะแตกถ้าเราเจาะนะครับนี่ เสา นี่เสา นะครับ นี่นะ นี่ก็มีรูเสานะครับเราต้องควานหานิดนึงนะครับว่า ช่างทำเสานั้นได้ปาด เพื่อปิดเสานะครับจะหาไม่เจอบางเสา เห็นชัดบางเสาก็ต้องเจาะหานะครับนิดนึงนะฮะแต่มีท่อพลาสติก PVC เอาไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นโดยรวมงานของวันนี้นะครับผม นี่เป็นงานโดยรวมของวันนี้ยกเสาเอกเสาโท ยกตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็สายแล้ว เกือบ5 โมงแล้วครับ เกือบ5 โมงเช้าแล้ว ก็จะได้งานประมาณนี้เนาะ ให้พี่ FC ทุกคนดูนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับนี่นะ นี่นะครับ บ้านหลังนี้ขึ้นมาสวยแน่นอนครับ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองต้องห่วงนะครับ แขกไปใครมาผู้คนชื่นชอบนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม มาอัปเดตหน้างานให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ